ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาดูแบบ random นะครับ ช่องของเราจะมีทั้ง random และ pickacard สลับกันไปตามความเหมาะสมนะครับ และแน่นอนว่าการดูดวงนี้เป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้รับชมเป็นแนวทางและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครปลื้มคุณมากอยากได้คุณเป็นแฟน เออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ หัวข้อ random วันนี้นะครับ ใครปลื้มคุณมากและอยากได้คุณเป็นแฟนนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Magician คุณไปขอพรอะไรเกี่ยวกับความรักไว้หรือเปล่า เออ มีโอกาสได้นะ สายมูก็เด่นนะครับ แล้วก็ The Death ไม่ต้องกลัว Death นะครับ ใบนี้ใบเดียวอาจจะน่าวิตกสักหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวมาดูไพ่แวดล้อมกัน ถ้าไพ่แวดล้อมดีความหมายก็ดี สี่ถ้วย Four of Cups คุณเป็นคนช่างเลือกพอสมควร ดีงามนะครับ ดีดี เพราะว่าเราก็ต้องเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอะนะ แล้วก็ อืม โอ้โห The Hierophant ทั้ง Magician ทั้ง Hierophant การขอพรของคุณ การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่คุณทำ และความเชื่อใดๆจะส่งผลดีกับคุณมากๆนะครับ อืม แปดถ้วย Eight of Cups Move on จากอดีตให้ได้แล้วดีเองนะ อ่า เจ็ดดาบ Seven of Swords ชัดเจน ยิ่งการันตีว่าถ้า move on จากอดีตได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งโชคดีเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ ใครปลื้มคุณมากที่อยากได้คุณเป็นแฟน ใครหนอใครกัน แสดงตัวหน่อยสิ ชัดแล้ว เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles รู้ละ คนกันเองนี่แหละ ความรักที่ค่อยๆเติบโต ค่อยๆพัฒนา จากความเป็นเพื่อนเด่นมาก สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวสามดาบ อาจจะมีคนแอบชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนนะครับ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงสักหน่อยในอดีตที่ผ่านมาไม่ต้องกลัว นี่หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ไพ่เหรียญถ้าตีความในด้านความสัมพันธ์คือจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีเลิศเลยล่ะหนึ่งเหรียญเนี่ยอ่า แล้วก็ อัศวินดาบแสดงตัวแล้วมาแล้ว Knight of Swords คนนี้ใจร้อนอยากได้คุณเป็นแฟนใจจะขาดแล้วนะเนี่ย เออ มาดูกัน ใครปลื้มคุณมากอยากได้คุณเป็นแฟนจากหน้าไพ่ทรงนี้มาชัดเจน spoil ไว้ก่อนเลยว่าคนกันเอง คนใกล้ตัวรู้จักกันอยู่แล้ว พวกที่มาจีบใหม่ๆไม่ใช่ คนที่ยังไม่เคยเจอกันไม่ใช่ ถ้าใครมาจีบลอยๆแชทมาหาลอยๆระวังโดนหลอก คนคนนี้รู้จักกันแล้ว เป็นคนที่มีบุคลิกภาพแบบค่อนข้างดุดัน ตรงไปตรงมาดูเหมือนนักเลงไม่เกรงใจใคร แต่จริงๆแล้วนิสัยดีประมาณนี้ เรียกว่าเป็นคนจริงจังจริงใจคนหนึ่งนะครับเป็นคนกันเองที่รู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะหกเดือนหรือปีหนึ่งขึ้นไปอะไรแบบนี้ยิ่งเด่นนะครับ คนคนนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้จากเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนนะ เขาจะไม่จีบคุณแบบบุ่มบามไม่มาทำอะไรลุ่มล่ามกับคุณ ดีไม่ดีจุดเริ่มต้นของคุณกับเขา เขาอาจจะไม่ได้คิดจะชื่นชอบคุณด้วยซ้ำเพียงแต่ว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอขออนุญาตใช้คำนี้เลยประมาณนี้นะการที่คุณกับเขาได้มารู้จักกันแรกทีเดียวอาจจะไม่มีใครคิดอะไรต่อกัน แต่ยิ่งรู้จักยิ่งชอบกันยิ่งรักคุณมาก เขาปลื้มคุณมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันเป็นเพราะคุณมีบุคลิกภาพของคนที่ ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนละเอียดประณีตรอบคอบช่างเลือกแบบนี้ ดูแล้วไม่ใช่คนที่ขออนุญาตใช้คำตรงๆว่าเป็นคนที่ไม่ประมาทกับชีวิต ซึ่งเขาดูแล้วเขาชอบวิถีชีวิตชอบการวางตัวของคุณนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ด้วยว่าตัวคุณเองหรือแม้แต่ฝั่งเขาที่จะเป็นสายมูชอบอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนสายบุญธรรมะธรรมโมบ้างในใจแบบนี้ธรรมะธรรมโมไม่ได้แปลว่าจะต้องอยู่กับพระอยู่กับวัดตลอดเวลานะไม่ใช่ คนธรรมะธรรมโมสามารถเที่ยวกินดื่มได้ตามปกติ แต่มีจิตใจที่เป็นกุศลเออนะมีจิตใจเป็นกุศลมีจิตใจเป็นธรรมนะครับนะอย่าเที่ยวไปแซวใครเขาว่าธรรมะธรรมโมนะครับคนเรามีได้ทั้งด้านทางทางโลกทางธรรมในตัวคนเดียวกันประมาณนี้ ซึ่งเป็นคนที่เหมือนกับคุณนะเขาเป็นคนที่เหมือนกับคุณเป็นคนที่รู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วก็มีโอกาสเป็นสายมูชอบอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีแนวโน้มว่าจะได้ทั้งคุณและเขามีแนวโน้มว่าจะเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ขอให้เจอคู่บุญคู่บารมีเจอเนื้อคู่อะไรแบบนี้ไปไปมามาจะได้กันเองได้คบกันเองนะประมาณนี้นะครับเออ ไพ่เดทกับไพ่สี่ถ้วยออกมาประกบกันมาขนาดนี้ก็ต้องทำนายว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้เจริญก้าวหน้าและคุณเองก็จะเปลี่ยนแปลงเขาให้ก้าวหน้าเช่นกันต่างคนต่างนำพาความก้าวหน้ามาให้ซึ่งกันและกันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเติบโตไม่มีทางลัดโดยเด็ดขาดจะรวบรัดกันไม่ได้โดยเด็ดขาดแต่ในระยะยาวต่างคนต่างจะเป็นโชคดีของกันและกันนำความสุขความเจริญให้กันและกันอย่างแน่นอนไพ่หนึ่งเหรียญมาชัดๆตามความหมายหน้าไพ่คือโชคใหญ่เออความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือทรัพย์สินหรือไม่หรือถ้าตีความด้านความสัมพันธ์คือความสัมพันธ์ที่ดีเลิศเป็นความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ที่ได้คบหารู้จักคนคนนี้ประมาณนี้ได้เลยนะครับไพ่หนึ่งใบสามารถตีความได้หลากหลายแต่ที่แน่ๆคือก่อนจะได้โชคใหญ่ก่อนจะได้โชคดี ก่อนจะได้ลงเอยกันอะไรแบบนี้ต้องละทิ้งอดีตปล่อยวางอดีต move on จากอดีตให้ได้ก่อนไม่ว่าคุณไม่ว่าเขาหรือใครก็แล้วแต่ที่มีอดีตนะจะเป็นการจำฝังใจสิ่งที่เคยผิดหวังมาหรือแม้แต่ความโกรธในบางคนอาจจะเคยมีใครทำให้คุณโกรธเคยมีใครทำให้คุณผิดหวังเคยมีใครทำอะไรลับหลังคุณไว้อโหสิกรรมให้หมดนะครับอโหสิกรรมให้หมดแล้ว move on ให้ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าอโหสิกรรมยากหรือว่ามันต้องเห็นเห็นกันอยู่คุณลองปิดตาข้างหนึ่งลองมองเขาแบบปิดตาข้างหนึ่งในบริบทนี้คือมองแบบลดละอคติลงบ้างให้มองเขาเป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งนะครับคนที่เคยทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้เดี๋ยวเขาจะพ้นไปเองพอคนเหล่านั้นพ้นไปคนใหม่ๆที่ดีกว่าจะเข้ามาแน่นอนดวงคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรียกแล้วก็มีมักจะมีโชคดีอยู่เสมอทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จยิ่งถ้าคุณเป็นสายมูดังกล่าวชอบขอพรชอบกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่มีความเชื่อคุณจะได้ตามความเชื่อเลยนะโชคใหญ่รออยู่ไม่ว่าจะเป็นโชคการเงินการทองหรือแม้แต่โชคเป็นสัตว์สองเท้าโชคลาภที่เป็นความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันมีโอกาสเจอคนดีคนนี้เขาปลื้มคุณมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันยิ่งรู้จักยิ่งรักคุณดังกล่าวแล้วมีโอกาสที่เขาจะรวบรวมความกล้าเข้ามาสารภาพรักคุณหรือมีโอกาสในบางท่านบางคู่นะที่เคยเกิดขึ้นมาก็มีคบคบกันอยู่ขอเป็นแฟนดื้อๆเลยก็มีนะครับที่เหลือมันก็อยู่แค่ว่าคุณจะตกลงโอเคกับเขาไหมถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้ก็ถูกใจคุณเช่นกันตรงสเปคเช่นกันหรือว่าเออลองคบดูค่อยๆคบหาดูใจกันไปพัฒนาจากความเป็นเพื่อนไปก่อนแบบนี้ไม่ต้องรีบต้องร้อนก็ได้แบบนี้คุณสามารถพัฒนากับคนนี้ได้เพียงแต่ฝั่งเขาค่อนข้างใจร้อนอยากจะเป็นแฟนคุณเร็วๆแล้วล่ะนะมีความอยากเป็นแฟนคุณเร็วๆเขาปลื้มคุณมากอยากได้คุณเป็นแฟนตามหัวข้อนี้เลยอย่างไรก็แล้วแต่ยังคงต้องย้ำว่าความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะค่อยๆเติบโตรีบเร่งไม่ได้เลยไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันได้รีบร้อนไปก็ไม่ดีนะครับรีบร้อนไปก็ไม่ดีช้าไปก็ไม่ดีเร็วไปก็ไม่ดีค่อยเป็นค่อยไปดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้แต่ถ้าคุณมีคนเกี่ยวข้องหลายคนมีคนมาทำดีกับคุณหลายคนคุณอยากจะดูเพิ่มเติมว่าคนไหนโดดเด่นให้ไปดูที่คนราศีธาตุดินนะมังกรพฤษภกันแล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเด่นมากนะครับประมาณนี้ราศีดูตามหลักสากลนะแต่ถ้าคุณไม่รู้วันเกิดเขาก็ไม่เป็นไรนะครับรับฟังไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นพอที่แน่ๆคือคนคนนี้โดดเด่นมากในความเป็นเพื่อนความเป็นมิตรสหายที่รู้จักกันมานานพอสมควรเห็นหน้าค่าตากันเป็นประจำและมาทำดีกับคุณอย่างสม่ำเสมอแบบนี้และนับวันยิ่งใกล้ชิดเข้ามาเรื่อยๆจนคุณสังเกตได้รู้สึกได้ว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ใกล้ชิดฉันขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกวี่ทุกวันประมาณนี้ลองไปสังเกตดูนะคนลักษณะดังกล่าวปลื้มคุณมากและอยากได้คุณเป็นแฟนนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห The Empress เปิดสดๆ เปิดเห็นเห็น The Empress ออกมาผมไม่ได้เอาใจคุณนะ คนนี้เขามองคุณเลิศเลอ perfect มากในสายตาเขาเขาอยากจะเข้ามาเป็นแฟนคุณใจจะขาด ถ้าเขาสารภาพรักคุณวันนี้ได้เขาทำแล้ว เขากำลังรอจังหวะรอโอกาสดีๆอยู่ เตรียมตัวนะครับ คนใกล้ตัวหรือเพื่อนกันเนี่ยแหละจะมาจีบคุณจะมาบอกรักคุณ และคุณเองก็มีแนวโน้มชอบเขาความสัมพันธ์นี้แนวโน้มดีดวงดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ